สวัสดีคุณผู้ฟังค่ะ มาเจอกันในคลิปนี้นะคะ กับ Nammon ที่นี่ Nammon Station นะคะ สถานีแห่งการแบ่งปันความรู้สึกดีๆนะคะ ก็แบ่งปันประสบการณ์ดีๆกันด้วยสำหรับเรื่องของการทำ TOEIC Test นะคะ ในส่วนของ Reading นะคะ ซึ่ง สำหรับตัว Reading นะคะ ก็ในการ test ใหม่ครั้งนี้นะคะ ในช่วงปี 2021 น้ำมนต์ไปลองทำ test มาในช่วงเดือนมีนาคมนะคะ ในส่วนของตัว reading นะคะก็จะมี 3 ส่วนด้วยกันนะคะ ก็ part แรกก็จะเป็นเรื่องของ incomplete sentence ก็คือให้เราเติมคำในช่องว่างนะคะก็จะมี 30 ข้อด้วยกันนะคะ แล้วก็ในส่วนของ text completion นะคะ 16 ข้อด้วยกัน แล้วก็ single passage 29 ข้อด้วยกันนะคะ ก็ ในส่วนของตัว incomplete นะคะ ตัว incomplete เนี่ยจะไม่ได้ยากมากนะคะ ก็จะเป็นประโยคแล้วก็เว้นที่ว่างเอาไว้ให้เราได้เติม อันนี้ก็สำหรับคนที่มีความถนัดในเรื่องของคำศัพท์นะคะ รวมถึงมีความแฝงของไวยากรณ์อยู่ด้วยนะคะ คือ อย่างที่บอกค่ะ เรารู้คำศัพท์แล้วเราต้องรู้เรื่องของโครงสร้างของประโยคด้วยนะคะ ว่าคำศัพท์บางคำเนี่ยเมื่อไปอยู่ในตำแหน่งนั้นๆแล้วเนี่ย มันจะต้องอยู่ในรูปแบบหน้าตาแบบไหน อาจจะเป็นอยู่ใน verb ช่อง 3 หรือ verb ing นะคะเราไปยกตัวอย่างประมาณนี้นะคะ ซึ่งก็คุณผู้ฟังสามารถลองไปหาตัวอย่างข้อสอบได้นะคะ ทาง YouTube ก็มีนะคะ ในส่วนของ TOEIC Test TOEIC Reading นั่นเองนะคะ ในส่วนตรงนี้ก็ไม่ยากค่ะ ก็จะเป็นในเรื่องของความรู้เรื่องของคำศัพท์ แล้วก็ไวยากรณ์ค่ะ ต่อมานะคะใน part ถัดมาของในส่วนของ reading นะคะ ซึ่งสำหรับน้ำมนต์ <laughs> รู้สึกว่ายากอะ <laughs> ก็คือจะเป็นจดหมายนะคะ เป็นเนื้อความ แล้วก็เว้นช่องว่างช่องเอาไว้สำหรับเติมคำในประโยคนะคะ ซึ่งมันจะเป็น paragraph อย่างเช่นอาจจะเป็นในรูปแบบของอีเมล หรือเป็นตัวจดหมายอะค่ะ และให้คุณผู้ฟังได้เติม อันนี้สำหรับคนที่มีความถนัดในเรื่องของการอ่าน paragraph ยาวๆนะคะ อันนี้แนะนำเลยบางคนถ้าหากว่าถนัด part นี้รีบทำ part นี้ก่อนเลย คือจะบอกว่าในส่วนของ reading ไม่ยาก แต่ต้องรู้ว่าตัวเองถนัดอะไร ถ้าตัวเองถนัดอะไรรีบทำในส่วนของ part นั้นก่อนค่ะ เพราะว่า คุณจะสูญเสียเวลา แต่ละข้อไป คือมันจะมีเอฟเฟกต์ทั้งหมดเลย เพราะว่าข้อสอบเยอะแล้วเวลาจำกัดนะคะ ฉะนั้น ให้คิดเอาไว้ว่าถ้าตัวเองถนัดในส่วนไหนถนัดคำศัพท์ให้ทำส่วนแรก ถนัดเรื่องของโครงสร้างไวยากรณ์การอ่าน paragraph แบบยาวๆ ให้มาทำส่วนที่2เลยนะคะ ฉะนั้นคุณผู้ฟังต้องเตรียมตัวให้ดีนะคะ ลองไปดูตัวอย่างข้อสอบกันได้นะคะ ว่าข้อสอบหน้าตาเป็นยังไง เข้าไปดูใน YouTube หรือว่าในออนไลน์ต่างๆ มากมายเลย แล้วก็จะบอกว่าเตรียมตัวไว้ก่อนดีที่สุดค่ะ มากันใน part สุดท้ายนะคะของ reading ก็จะเป็นในส่วนของ paragraph ค่ะ ซึ่งก็จะมีทั้งเป็นแบบเรื่องยาวๆนะคะ หรือเป็นประกาศต่างๆอะค่ะ ให้คุณผู้ฟังได้อ่านแล้วหลังจากนั้นก็มาตอบคำถามนะคะ โดย paragraph หนึ่งก็อาจจะให้ตอบประมาณ 4 ข้อหรือ 3 ข้อนะคะ ประมาณนี้คุณผู้ฟังก็ลองทดสอบในเรื่องของการอ่าน ใครที่มีทักษะการอ่านดีๆนะคะ รับรองว่าทำใน part นี้ได้อย่างแน่นอน ทั้งหมดทั้งสิ้นน้ำมนต์อยากจะขอแนะนำว่า ถ้าหากว่าคุณผู้ฟังถนัดใน paragraph ไหนให้ทำ paragraph นั้นก่อน อย่ามัวแต่เสียเวลาทำเรียงลำดับไม่จำเป็นเลยค่ะสำหรับ reading เพราะว่าเขาจะมี เป็นเล่มมาให้เราเลยค่ะ เป็นในส่วนของเนื้อหาแล้วก็เป็นกระดาษคำตอบด้วย ฉะนั้นมันจะแตกต่างจากใน part ของ listening ที่เราฟังทีเดียวแล้วปุ๊บเราต้องทำเรียงข้อตามลำดับ แต่ reading อะค่ะคุณผู้ฟังมีเวลาในการเลือกทำทั้ง 3 ส่วนว่าตัวเองถนัดอะไร รีบทำคะแนนในส่วนนั้นก่อน เพราะว่าตอนที่น้ำมนต์ทำอะค่ะ น้ำมนต์ทำเรียงลำดับเลยค่ะ ในส่วนของ reading ตั้งแต่ข้อแรกจนถึงข้อสุดท้ายเลยนะคะ แล้วท้ายที่สุดแล้วเรามาเจอ เอ้า part นี้ฉันถนัดนี่ ไม่น่าเสียเวลาเลยบางทีก็ทำไม่ทันนะคะ ฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ย อย่างที่บอกค่ะ ถ้าเราพิจารณาดูก่อนว่าตัว reading มันมีทั้งหมด 3 part part ไหนฉันถนัดทำ part นั้นให้เสร็จก่อนนะคะ เอาละค่ะ ก็คิดว่าประสบการณ์จากการทำ TOEIC Test นะคะ คงจะมีประโยชน์สำหรับคุณผู้ฟังบ้างนะคะ และที่สำคัญคือตัวอย่างของการทำ test TOEIC แบบใหม่นะคะ ก็จะมีอยู่เยอะแยะเลย ให้คุณผู้ฟังลองเข้าไปดูหรือไปหาซื้อหนังสือดูก็ได้ แต่ในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้นะคะ บางทีเราก็อาจจะหาซื้อลำบาก ร้านหนังสือไม่เปิดนะคะ สั่งออนไลน์แล้วก็อาจจะไม่ได้มีโอกาสเห็นเนื้อหาข้างในเนาะ ก็อาจจะดูในออนไลน์เนี่ยแหละค่ะ ดูหลายๆที่หลายๆแหล่งด้วยกันนะคะ เพื่อเป็นการเตรียมตัว ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าความยากหรือความง่ายของการทำ test ขึ้นอยู่กับการฝึกฝนเลยค่ะ ไม่ซับซ้อนนะคะ ในส่วนของการทำ test ของ TOEIC เพราะว่าเน้นเรื่องของในชีวิตประจำวัน ไม่ได้มีความเป็น academic หรือวิชาการ ก็เป็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเรานะคะ ฉะนั้นจะไม่ได้มีความซับซ้อนมากๆ โดยทั่วไปแล้ว ถ้าหากว่าคุณผู้ฟังไม่ได้ทิ้งร้างภาษาอังกฤษไปเลยนะคะ ก็ไม่ยากเกินไปที่จะทำคะแนนให้ได้ตั้งแต่ 550 ขึ้นไปนะคะ ก็แนะนำกันว่าให้ลองหาตัวอย่างข้อสอบทำ แล้วก็ทำทีละ part ค่ะ ทำในส่วนของ listening ก่อน ทำ listening จนคล่องแล้วก็ลองไปฝึกฝนทำในส่วนของ part reading part reading มี 3 part ใช่ไหมคะ ก็อาจจะลองทำ part ที่ตัวเองรู้สึกถนัดก่อนให้คล่อง ค่อยๆทำไปเรื่อยๆค่ะ เตรียมมีเวลาเตรียมตัวนะคะ แล้วก็ตัวผลสอบอะค่ะ คะแนนสอบเนี่ยก็จะเก็บไว้ได้ 2 ปีนะคะ ในส่วนของ การ test อื่นๆนะคะอย่าง IELTS test อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คุณผู้ฟังเองก็สามารถจะลองทำออนไลน์ดูได้นะคะ IELTS test ก็จะมีหลายประเภทด้วยกันนะคะตามแต่ละชนิดของเป้าหมายในการนำเอาข้อสอบไปทำแต่ก็เป็นแนวๆคล้ายๆกันในส่วนของ listening ก็ลองไปทำข้อสอบกันดูไม่ยากนะคะในส่วนของ IELTS แต่ว่ามันจะยากในเรื่องของวิธีการทำข้อสอบนั่นเองนะคะก็เอาเป็นว่าอันนี้ แบ่งปันประสบการณ์ในส่วนของการทำ TOEIC Test ก่อนละกันนะคะเพราะว่า IELTS Nammon ก็ยังไม่ได้มีการทดสอบของจริงเลยนะคะเอาไว้ถ้าหากว่าได้มีโอกาสไปทำการทดสอบจริงๆแล้วไว้ค่อยมาแบ่งปันให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันในคราวหลังแล้วกันนะคะจบคลิปนี้กันไปก่อนแล้วก็รอติดตามนะคะว่าคลิปถัดไปจะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรที่จะมาแบ่งปันให้คุณผู้ฟังกันค่ะลาคุณผู้ฟังไปก่อนที่นี่นะคะ Nammon Station สวัสดีค่ะ